เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถราคาย่อมเยาท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Toyota ปี สองพันสี่ ครับ Toyota Corolla Altis ปี สองพันสี่ รถยังสวยๆครับสีสวยๆงามๆภายในเกียร์ธรรมดาเบาะหนังกระจกไฟฟ้า แม็กสวยครับยางยังดอกดีดอกหนาๆเลยครับใช้กันได้อีกยาว ไฟหน้าใสๆครับ มีประกันชั้นสามให้ด้วยครับขี่แบบสบายใจหายห่วงภาษี หกแปดครับภาษีปีหน้าใช้กันยาวๆครับ ห้องเครื่องแห้งๆสะอาดตามนี้เลยนะครับ บอดี้ยังสวยไม่มีชนหนัก สีสันสวยงาม ใช้สองระบบนะครับน้ำมันและ ngv ประหยัดนะครับเดินทางแบบไม่ต้องซีเรียสเรื่องค่าเชื้อเพลิงแอร์เย็นเจี๊ยบประตูระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ เอาไปขับใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางกันได้สบายครับกับราคา สามหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นครับราคามอเตอร์ไซค์ไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝน ครับสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองสามารถนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะครับจะนัดดูรถนัดทดลองขับ ก็ติดต่อโดยตรงได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่เขาเพิ่มเติมก็ได้ คันนี้เคยวิ่งแท็กซี่มาก่อนครับต้องแจ้งกันไว้ก่อนว่าเคยวิ่งแท็กซี่มาก่อนราคานี้ครับถ้าเป็นรถบ้านก็เกือบแสน สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ